สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมณัฐวุฒิผู้เพชรนะครับ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Marketing บทเรียนที่สองนะครับ จากวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมก็ได้สอนเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับภาพรวมๆของ Facebook ว่า Facebook เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างใช่ไหมครับ มาในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Facebook Group กันครับ เราจะมาเริ่มทำการตลาดอย่างง่ายๆเลยนะครับ ด้วย Facebook Group แล้ววิธีการทำการตลาดที่ผมเลือกมาให้เพื่อนๆนะครับ แบบ basic basic ก่อนเลยในการทำการตลาดบน Facebook Marketing นะครับ ก็คือในเรื่องของการโพสต์ Classify ครับ การโพสต์ Classify นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทเหมือนกันนะครับ แบบแรกนะครับก็คือ หนึ่ง ก็คือแบบโพสต์มือครับ ก็คือเรานี่แหละเป็นคนโพสต์ลงไปเองนะครับ หรือแบบ manual นั่นเอง สอง นะครับ ก็คือใช้โปรแกรมช่วยโพสต์จำพวก เอ ไอ ปัจจุบันนะครับก็มีในเรื่องของโปรแกรมในเรื่องของการโพสต์ Facebook เนี่ยออกมาขายเนี่ยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสคริปต์ เอ ไอ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่สามารถใส่ลายเส้นแล้วก็สามารถโพสต์ตาม Facebook Group ได้ แต่ผมก็ต้องเกริ่นนำไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเรียนคอร์ส Basic Training Course กับผมเนี่ย จะรู้นะครับว่าการโพสต์ Classify เนี่ยเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด แต่ก็ได้ผลน้อยที่สุดเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนี้นะครับไม่ได้โพสต์เพื่อต้องการหาลูกค้า แต่เป็นการโพสต์เพื่อ branding ตัวเองนะครับจำเอาไว้เพราะแน่นอนครับทุกคนก็อยากจะเข้ามาขายสินค้าในกลุ่มต่างๆ ถูกไหมครับ ที่เขาอนุญาตให้เราสามารถลงโฆษณาได้ ทุกคนก็จะบอกว่าบริษัทฉันดีแบบนี้ สินค้าฉันดีแบบนี้ แผนการตลาดฉันดีแบบนี้ แต่น้อยคนมากครับที่มักจะพูดถึงตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้แตกต่างแล้วตอบโจทย์ให้ได้ว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกเรานะครับ นี่คือการโพสต์ Classify แต่การโพสต์ Classify เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลย ถ้าวันนี้เพื่อนๆนะครับ มีกลุ่มหรือว่ามีทีมงานเยอะเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะจุดกระแสได้จากการโพสต์ Classify นี่แหละครับ ให้ทีมงานนะครับ ให้กลุ่มหรือทีมของเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันโพสต์พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดกระแสหรือเป็นการปลุกปั่นกระแสนะครับทำให้หลายคนเนี่ยมองว่าเออธุรกิจที่เราทำหรือสินค้าที่เราขายเนี่ยมันดูฮอตในช่วงนั้นนะครับทำไมมีแต่คนทำหรือว่ามีแต่คนขายสินค้าตัวนี้นะครับ นี่คือข้อดีของการโพสต์ Classify ครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ในเรื่องของเทคนิคการโพสต์นะครับ ว่าควรจะโพสต์ตอนไหนยังไงนะครับ มีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ เรามาดูภาพรวมๆหรือข้อมูลพฤติกรรมผู้ใช้งาน Facebook ในประเทศไทยก่อนดีกว่า เราจะได้รู้กลุ่ม Target หรือกลุ่มเป้าหมายของเรา เพราะแน่นอนครับว่าเวลาเราจะทำการตลาดออกไปเนี่ยเราต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายก่อน ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะสามารถมาเป็นลูกค้าเราได้ ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉันขายสินค้าเนี่ยทุกคนคือลูกค้าของฉันผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่ครับ ผิดแน่นอนเขาจ้างนักการตลาดออกมานะครับ ก็เพื่อที่จะให้วิเคราะห์นั่นเองว่ากลุ่มลูกค้าคือใคร แล้วเรามีกลยุทธ์อะไรในการที่จะออกไปทำการตลาดให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นนะครับ โดยกลุ่มลูกค้าเนี่ยบนโลก Online เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วในวิดีโอชุดนะครับ Basic Training Course Online ว่ามันมีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเภท นะครับ ก็ผมก็จำแนกออกมา แต่คราวนี้เราจะมาดูพฤติกรรมของลูกค้าก่อน ว่าลูกค้าของเราเนี่ยมีพฤติกรรมการใช้งาน Facebook เนี่ยเป็นอย่างไร แน่นอนครับ จะไปจับปลาก็ต้องคัดเลือกปลาก่อนว่าจะไปจับปลาประเภทไหน ถูกต้องไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผู้ใช้งาน Facebook ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเพศหญิงเนี่ยมากถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเพศชายเนี่ยประมาณ สามสิบหกจุดห้า ก็คือก็คือพูดง่ายๆก็ประมาณ หกสิบห้า แล้วก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถั่วๆกันไป แล้วก็อายุนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีถึง สามสิบสี่ ปีนะครับ สูงถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว รวมไปถึงระดับการศึกษานะครับ ก็จะอยู่ที่สูงกว่าปริญญาตรีเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็ลดหลั่นกันลงมาเป็นอนุปริญญาเป็นมัธยมปลายนะครับ ส่วนสถานภาพนะครับก็จะเป็นโสด โสดเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าส่วนใหญ่เวลาคนเล่น Facebook เนี่ยเขามักจะใส่ข้อมูลโปรไฟล์ว่าโสดกันทั้งนั้นแหละครับ ถึงแม้ว่าตัวเองจะมีแฟนแล้วรวมถึงผมด้วยถูกไหมครับ อ่า นะครับ คือข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยเขาอิงจากข้อมูลที่เก็บ เก็บรวบรวมมาที่มันเป็นตัวเลขที่มันเป็นข้อมูลที่สามารถเก็บบันทึกได้ แต่มันก็ยังมีข้อมูลที่แอบแฝงอยู่นะครับ เราก็เชื่อเชื่อสักประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เชื่อสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเผื่อๆใจไว้บ้างนะครับ ส่วนอาชีพนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะเล่น Facebook กันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพนักงานบริษัทเนี่ยสูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แสดงว่าอาจจะแอบใช้เวลาว่างในการเล่นในช่วงเวลางานหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ แล้วก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยลงมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าถ้าเราเจาะกลุ่มของพนักงานบริษัทได้นะครับ โอ้โห ตลาดเราจะใหญ่มากนะครับ แน่นอนครับพนักงานบริษัทมักจะมีปัญหาอะไรครับ รายได้ไม่พอจ่ายถูกไหมครับ นี่แหละครับ คือโอกาส ถ้าวันนี้เราขายสินค้าหรือกำลังนำเสนอธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวกับโอกาส หรือเป็นธุรกิจที่มันสามารถเพิ่มรายได้ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเจาะกลุ่มของพนักงานบริษัทได้ดีนะฮะ แล้วก็ถัดลงมานะครับในข้อที่หกเนี่ยเขาบอกว่าตำแหน่งงานเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพนักงานระดับปฏิบัติการเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงที่สุดแล้วก็รองลงมาเป็นผู้จัดการ แสดงว่าผู้จัดการนี่ก็เล่นเล่น Facebook เยอะนะนะครับแล้วรายได้เฉลี่ยนะครับสุดท้ายเลยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น แสดงว่าคนส่วนใหญ่นะครับที่เล่น Facebook เนี่ยเป็นคนที่ถือว่ามีรายได้ในระดับปานกลางพอสมควรเลยทีเดียว มีอำนาจการซื้อสินค้านะครับหรือบริการจากเราเนี่ยในระดับที่ดีเลยทีเดียวนะครับ หมื่นหนึ่งถึงสามหมื่น เนี่ยถือว่าไม่น้อยนะ ส่วนตั้งแต่ สามถึงห้าหมื่น เนี่ยก็อยู่ในระดับที่ ยี่สิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อยู่ในระดับที่รองลงมาแล้วก็ถือว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีให้เลือกนะครับว่าเวลาเราจะขายสินค้าหรือว่าเราจะนำเสนอธุรกิจเนี่ยธุรกิจที่เรานำเสนอนะครับหรือว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยเป็นสินค้าที่มีราคาอยู่ในระดับไหน ถ้าอยู่ในระดับกลางนะครับ ตลาดใหญ่มาก อยู่ในระดับสูงก็ยังขายได้ในระดับไฮเอนด์นะครับ คราวนี้ถัดมานะครับเรามาดูข้อมูลในเรื่องของการรับสื่อกันดีกว่านะครับว่าปกติแล้วเนี่ยพฤติกรรมของคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีการรับสื่อ Facebook เนี่ย มีความถี่มากน้อยแค่ไหนแล้วรับผ่านยังไง รับผ่านเวลาไหนนะครับ มาดูในเรื่องของวันก่อนนะครับ วันเนี่ยที่คนเล่น Facebook มากที่สุดนะครับก็คือทุกวัน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะเอาให้เยอะที่สุดคือจันทร์ถึงศุกร์ครับ หลายคนนะครับอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไม วันเสาร์อาทิตย์คนไม่ค่อยเล่น Facebook กันหรอส่วนใหญ่วันเสาร์อาทิตย์นะครับจากที่ผมเองทำการตลาดบน Facebook เนี่ย จะเป็นวันที่คนเนี่ยน่าจะน้อยกว่าวันปกตินะครับก็คือปกติแล้วเสาร์อาทิตย์หลายคนก็จะออกไปเที่ยวแล้วส่วนใหญ่ก็จะถ่ายรูปแล้วแชร์ขึ้นเฟซกันมากกว่า แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเป็นวันที่หลายๆคนคิดว่าคนจะเล่น Facebook น้อยเพราะว่าคนจะต้องรีบนอนเร็วนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นวันที่มีคนเล่น Facebook มากเลยทีเดียวในวันอาทิตย์หลังจากเที่ยงคืนไปเนี่ยคนก็ยังออน Facebook กันอยู่นะครับแปลกมากๆคนไทย ส่วนความถี่นะครับในเรื่องของการใช้ Facebook เนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่ามีคนใช้มากกว่าห้าครั้งต่อวันถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนทำอะไรเนี่ยส่วนใหญ่นะครับทุกคนเลยถ้าติดเป็นอุปนิสัยแล้วเนี่ยมักจะหยิบโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถเชื่อม Facebook ได้เนี่ยเข้าไปเช็คว่าตอนนี้มีใครมาแชร์นะครับมีใครมากดไลค์หรือว่ามีใครมาคอมเมนต์รูปภาพหรืออะไรของเราก็แล้วแต่เนี่ยหรือเปล่านะครับ ช่วงเวลาที่คนใช้ Facebook เป็นประจำนะครับก็จะอยู่ที่ช่วงสามทุ่มถึงเที่ยงคืนสูงถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเราจะทำการตลาดบน Facebook เนี่ยผมกะเวลาไว้ให้เลยว่าช่วงระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดในเรื่องของการทำการตลาดหรือเป็นการโพสต์ลงไป เพราะว่าจะเป็นช่วงที่มีคนออนมากที่สุดนะครับออน Facebook มากที่สุด ไม่ว่าเราจะทำการตลาดอะไรลงไปเนี่ยมักจะมีคนเนี่ยเห็นเยอะที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าไม่ต้องมานั่งโพสต์ให้เสียเวลาเพราะช่วงนั้นเนี่ยคนเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วนะครับ ถัดมานะครับในเรื่องของอุปกรณ์ในการใช้ในการ on Facebook นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โทรศัพท์มือถือนะครับสูงถึง สี่สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ เทรนด์สมาร์ทโฟนเนี่ยกำลังมา ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโลกของแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันนะครับจะมาเป็นโลกที่สี่ต่อจากเว็บไซต์นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเว็บไซต์เนี่ยเป็นโลกที่สามอินเทอร์เน็ตเป็นโลกที่สอง ต่อไปในอนาคตนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถลงมาบรรจุอยู่ในสมาร์ทโฟนได้นะครับจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ขายดีหรือสามารถหาเงินได้ครับ ประเภทสินค้านะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกรับสื่อนะครับบนโฆษณา Facebook เนี่ยก็คือในเรื่องของเสื้อผ้านะครับหรือเครื่องประดับจะสังเกตว่าปัจจุบันนะครับมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมักจะกระโดดขึ้นมาขายสินค้าบน Facebook กันเยอะอย่างเช่นบนแฟนเพจใช่ไหมครับก็จะเป็นในเรื่องของเสื้อผ้ารองเท้านะครับแล้วก็เป็นในส่วนของครีม นะครับถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวก็อย่างเช่นการดูสถานที่ท่องเที่ยวหรือการจองโรงแรม นะครับอันนี้คือสินค้ายอดนิยม แล้วก็เหตุผลที่เขาเลือกรับสื่อนะครับบน Facebook เนี่ยพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาสนใจในตัวสินค้าหรือบริการเนี่ยสูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นในเรื่องของการต้องการรับข้อมูลข่าวสารโดยตรง อ่าแสดงว่า คนส่วนใหญ่นะครับนิยมเข้ามารับสื่อใน Facebook กันมากกว่ามากกว่าการดูทีวีแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าบางคนอาจจะ on Facebook อะมากกว่าการเปิดโทรทัศน์ซะอีกนะครับเพื่อที่จะเข้ามารับสื่อ คราวนี้สุดท้ายนะครับเขาก็สรุปออกมาให้เลยว่าพฤติกรรมการเลือกรับสื่อโฆษณานะครับให้เหมาะสมมากที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ใช้ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงนะครับมีความสนใจในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องประดับเทคโนโลยีแล้วก็การท่องเที่ยว นะครับแต่ต้องมีข้อมูลรายละเอียดเนี่ยเป็นภาษาไทยที่ครบถ้วนนะครับเพราะว่า ต้องบอกนะครับว่าคนไทยก็ยังภูมิใจในเอกราชของตัวเองถูกไหมฮะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ต้องบอกว่ารู้ภาษาอังกฤษเนี่ยน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะถนัดภาษาไทยกันมากกว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะขายสินค้าหรือบริการอะไรก็แล้วแต่นะครับบน Facebook เนี่ยก็ทำให้มันเป็นภาษาไทยนะครับเราใส่เนื้อหาให้มันครบถ้วนและที่สำคัญนะครับคือจะต้องมีภาพที่มันสะดุดตานะครับหรือภาพที่มันโดนใจหรือภาพที่ให้มันเกิด แง่คิดหรือข้อคิดนะครับแล้วสามารถเห็นตาสินค้าได้ชัดเจนและต้องมีราคาที่เหมาะสมไม่แพงเกินนะครับ แล้วก็ไม่ถูกเกินไป ส่วนเครดิตการรวบรวมข้อมูลนะครับผมก็ต้องยกเครดิตให้กับคุณสลุตนะครับชววิสุทธิกูลนะครับที่เป็นคนรวบรวมข้อมูลนะครับเอามาเผยแพร่ให้กับเราได้เรียนรู้กัน นะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็มาเข้าสู่ในเรื่องของเทคนิคการโพสต์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะรู้แล้วแหละว่ากลุ่มลูกค้าของเพื่อนๆเป็นใครนะครับแล้วก็ เราจะขายสินค้าอะไรดีเพื่อที่จะให้มันตรงกับกลุ่มของ ลูกค้าของเพื่อนๆนะครับว่าจะเป็น target อยู่ในเพศหญิงเพศชายอายุเท่าไหร่นะครับมีพฤติกรรมยังไงนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของเทคนิคกันบ้าง เทคนิคเรื่องของการโพสต์นะครับมันมีอยู่ด้วยกันห้าข้อหลักๆนะครับข้อแรกเลยก็คือไม่ควรโพสต์เกินแปดสิบตัวอักษรนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากมานั่งนับแต่ผมก็ตีให้เลยว่าไม่ควรโพสต์ประมาณเกินสามบรรทัด สามบรรทัดใน Facebook นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะมานั่งนับตัวอักษรเนี่ยก็ลองใช้ Microsoft Word นะครับในการพิมพ์ลงไปก่อนมันจะบันทึกตัวอักษรไว้ให้ ถามว่าทำไมถึงไม่ให้ใช้เกินตัวแปดสิบตัวอักษรนะครับเขาบอกว่าคนเรานะครับไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆเราสังเกตสิครับบางคนเนี่ยเวลาพิมพ์เนี่ยโหพิมพ์เป็นเรื่องเลย แล้วใครล่ะครับที่เขาจะมานั่งอ่าน น้อยใช่ไหมครับขนาดเราเองเวลาเราเห็นคนอื่นพิมพ์เยอะๆเนี่ยเรายังไม่อยากมานั่งอ่านเลยเราอ่านก็ยังเก่งก็แค่ สามสี่ บรรทัดถูกไหมครับก็เหมือนกันครับลูกค้าหรือผู้สนใจเนี่ยก็คล้ายๆกับเราเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เป็นคำที่มันสั้นๆกระทัดรัดแล้วก็สื่อแล้วเข้าใจเลยนะครับรวมกันแล้วเนี่ย ไม่เกิน สามถึงสี่ บรรทัดนะครับ แล้วก็ให้มีลิงก์เว็บไซต์เนี่ยอยู่ใน สาม หรือ สี่ บรรทัดนั้นเลยนะครับให้มันรวมอยู่ด้วยกันเลยนะครับกับข้อความ สองนะครับช่วงเวลาที่ควรโพสต์มากที่สุดก็คือช่วง สามถึงสี่ ทุ่ม ช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังพีคเลย จริงๆเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มจุดพีคเนี่ยมาตั้งแต่หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ จนไปถึงสี่ทุ่มและหลังจากสี่ทุ่มเนี่ยมันจะเริ่ม drop ลง drop ลง drop ลงจนไปถึงเที่ยงคืนแต่ถามว่ายังพีคอยู่ไหมก็ยังพีคอยู่นะครับแต่ช่วงที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงระหว่างกลางคือ สามถึงสี่ ทุ่มเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าเราโพสต์อะไรลงไปแล้วเนี่ยมักจะมีคนเห็นเยอะที่สุดเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คนน่ะแต่ละคนก็จะเสร็จจากการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมา on เฟซแล้วนะครับไม่ว่าจะอาบน้ำแต่งตัวหรือเคลียร์ ชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับก็จะมาเริ่ม on Facebook กันแล้ว สามนะครับการโพสต์รูปภาพมักจะได้รับความสนใจมากกว่าการโพสต์ข้อความครับอันนี้จำไว้เลย คือถ้าเกิดเราจะโพสต์ข้อความก็อย่างที่ผมบอกอะไม่เกิน สามถึงสี่ บรรทัดแล้วก็ให้เราแนบรูปภาพไปด้วย เพราะว่ารูปภาพเนี่ยจะเป็นจุดที่ดึงดูดความสนใจครับของผู้สนใจมันเหมือนเป็นแบนเนอร์โฆษณาของเราเองนะครับแล้วถ้าจะให้ดีนะครับในรูปภาพเนี่ยควรจะมีข้อความหรือว่าเป็นรูปที่มันดูโดดเด่นหรือสะดุดตาจะเป็นจุดที่ดึงดูดสายตาของลูกค้าหรือผู้สนใจได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือข้อดีของการโพสต์รูปภาพแต่ถ้าเกิดเราโพสต์ข้อความนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่อะนะครับไม่ไม่ค่อยชอบอ่านชอบดูมากกว่า อันนี้คือนิสัยของคนไทยนะครับ สี่นะครับพยายามพูดถึงประโยชน์ทางอ้อมด้วยถ้าวันนี้เราจะขายสินค้าหรือเราจะนำเสนอธุรกิจเนี่ยอย่าไปนำเสนอประโยชน์ทางหลักอย่างเดียวประโยชน์ทางหลักคืออะไรนะครับมันก็คือ ประโยชน์ของสินค้าโดยตรงของสินค้าตัวนั้นอย่างเช่นอ่ะเราจะขายยาลดน้ำหนักประโยชน์ของมันโดยตรงคืออะไรครับก็คือลดน้ำหนักถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเวลาเราจะทำโฆษณาเนี่ยเราควรจะพูดถึงประโยชน์ทางอ้อมด้วยมันจะได้เปรียบคู่แข่งครับอย่างเช่นอ่ะถ้าสมมติว่าจะขายยาลดน้ำหนักใช่ไหมครับเราก็พูดไปเลยว่า อ่ะยาตัวเนี้ยลดน้ำหนักนะครับแต่ว่าประโยชน์ทางอ้อมคือมันมีคอลลาเจนบำรุงผิว เห็นไหมครับนี่เขาเรียกประโยชน์ทางอ้อมครับ เออลดน้ำหนักด้วยบำรุงบำรุงผิวด้วยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความแตกต่างระหว่างเรากับคู่แข่งนั่นเองนะครับในเรื่องของการพูดประโยชน์ทางอ้อม ห้านะครับให้โพสต์ในเชิงของการตั้งคำถามนะครับจะได้ผลกว่าการโพสต์ในเชิงของการเล่าเรื่องครับคนไทยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเรามาอ่านอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันสะดุดตาเนี่ยแล้วเกิดเป็นคำถามขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์ทางความคิดทิ้งไว้ให้เขาครับแล้วให้เขาคิดต่อแต่ถ้าวันนี้เราเล่าเรื่องนะครับว่าสินค้าเราดีอย่างนี้แล้วเล่าเป็นเรื่องยาวเลยนะครับคนจะไม่ค่อยอยากอ่านแต่ถ้าโพสต์แล้วให้คนตั้งคำถามเนี่ย เออมันดูเป็นแนวคิดนะครับมันดูเป็นวิธีคิดนะครับแล้วทิ้งเมล็ดพันธุ์ทางความคิดให้เขาไปคิดต่ออีกทีหนึ่งนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะกลับมาแล้วตัดสินใจซื้อสินค้าจากเราไปหรือกลับเข้ามาตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับเราไป นะครับ และสุดท้ายนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองถามตัวเองนะครับว่าเวลาเราทำการตลาดหรือว่าเวลาเราทำการโพสต์ลงไปแล้วเนี่ยใช้ทักษะการเขียน copywriting เนี่ยซึ่งมันจะมีในเรื่องของทักษะการโพสต์เนี่ยให้กระตุ้นห้าอารมณ์ของมนุษย์ ลองถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกเราทำไมเขาถึงต้องซื้อสินค้าหรือบริการไปจากเราทำไมเขาถึงต้องสมัครเข้าร่วมธุรกิจกับเรา ถ้าวันนี้เพื่อนๆยังตอบโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ก็จบ นะครับ ต้องหาจุดแตกต่างของสิ่งที่เราทำเนี่ยลงไปให้เจอ อย่าพยายามโพสต์นะครับ ในเรื่องของการยัดเยียดหรือการขายสินค้า นะครับ เพราะคนเราไม่ชอบถูกบังคับ แต่โพสต์ยังไงก็ได้ให้เขากระหายใคร่รู้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง และสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เริ่มต้นในเรื่องของการโพสต์ Facebook Group นะครับหนึ่งก็คือรายชื่อของ Facebook Group ครับ ที่สามารถลงประกาศหรือลงโฆษณาได้ อย่างเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มสอนงานนะครับของทีม Elite เอส ซี เนี่ยก็จะมีเป็นไฟล์นะครับให้ดาวน์โหลดไป ในนั้นก็จะมีรายชื่อ Facebook Group เนี่ยเต็มเลยให้เราให้เราเนี่ยสามารถ add เพิ่มตัวเองเข้าไปใน Facebook Group ได้ แล้วก็รอแอดมินของกลุ่มนั้นๆเนี่ยเขาอนุมัตินะครับ Facebook Group เนี่ยมันก็มีหลายประเภทนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้คัดกรองก่อน บางประเภทเนี่ยเขาก็อนุญาตให้เราเนี่ยลงสามารถลงประกาศหรือลงโฆษณาได้ แต่บางประเภทก็ไม่อนุญาตครับ คือบางกลุ่มเนี่ยเขา anti เลย จะไปโพสต์ขายสินค้าไปโพสต์นำเสนอธุรกิจเนี่ยเขา anti แล้วเขาออกมาโจมตีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะโพสต์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกรุณาดูข้อตกลง หรือกรุณาดูสภาพแวดล้อมในกลุ่มนั้นก่อน ถ้ากลุ่มไหนไม่เหมาะเนี่ยเราก็กดออกมาเลยนะครับ บางกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มที่เขาตั้งมาเฉพาะเรื่องเรื่องของกลุ่มนั้นๆ อย่างเช่น อาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มของคนที่เล่นเกม แล้วเราไปโพสต์ขายสินค้าเนี่ยมันก็ดูไม่ดีถูกไหมครับ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เราไปสแปม Facebook กลุ่มนั่นเอง การสแปมก็คือการนำเสนออะไรก็แล้วแต่ที่เขาไม่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่นะครับ ไปสแปมในเฟซกลุ่ม ไปสแปมทาง chat box ไปสแปมทางไทม์ไลน์แท็กไปนะครับ แบบนี้เรียกว่าการสแปม เพราะฉะนั้นอย่าทำเพราะคนเราเนี่ยไม่ชอบการยัดเยียด สอง ข้อความที่ใช้โปรโมทเนี่ยเราก็ต้องเตรียมแล้วก็คิดให้ดีก่อนว่าเราจะใช้ข้อความไหนในในการโปรโมท เมื่อเราเตรียมออกมาแล้วเนี่ยเราก็ Copy ไปเลยนะครับ Copy เป็นแพลตฟอร์มเป็นอะไรใส่ Microsoft Word ไว้ก็ได้ สมัยก่อนเนี่ยเวลาผมจะโพสต์เนี่ยผมก็จะทำเป็นข้อความใส่ไว้ใน Microsoft Word นะครับแล้วก็เตรียมรูปภาพไว้เรียบร้อยเลยนะครับในข้อที่ สาม คือเตรียมรูปประกอบ เป็นรูปที่เราอาจจะทำเองก็ได้ใช้โปรแกรมตัดต่อเพื่อให้มันดูเป็นแง่คิดเป็นแนวคิดนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยเวลาเราทำรูปภาพเนี่ยให้ทำในเชิงของการตั้งคำถาม หรือทำในเชิงของเป็นคำพูดดีกว่ารูปนะครับ ถ้าวันนี้เราทำรูปภาพแล้วมีตัวอักษรนะครับ หรือ มีข้อความเนี่ยมันจะดูสื่อไปถึงผู้สนใจเนี่ยได้มากกว่ามากกว่าการที่เป็นรูปเพียวๆเป็นรูปเฉยๆจะได้ผลมากกว่า สี่นะครับก็คือความสม่ำเสมอในการทำการตลาด ข้อนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสำคัญมาก คนที่ไม่มีความสม่ำเสมอในการทำการตลาดนะครับ ยากที่จะสำเร็จ เพราะแน่นอนครับ เวลาเราจะลงไปสู่ตลาดเนี่ยสินค้าหรือบริการหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักในตลาดถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอที่เราจะทำการตลาดออกไป เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิด positioning ครับ แล้วสามารถจดจำตัวเราหรือสินค้าหรือบริการหรือธุรกิจของเราได้ แต่ถ้าวันนี้เราหยุดนะครับ แล้วเราไม่ไม่ยอมทำการตลาดเนี่ยอาจจะทำหนึ่งวันหายสามวันทำหนึ่งวันหายเจ็ดวันเนี่ยเมื่อเรากลับมาใหม่นะครับกลับมาเริ่มทำการตลาดใหม่เนี่ยเราก็ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์เช่นกันเพราะว่าแบรนด์ของเรายังไม่ติดตลาด ตัวเราเองยังไม่เป็นที่จดจำนะครับในใจของลูกค้านั่นเองเพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอสำคัญมากในช่วงแรกในการสร้างแบรนด์นะครับในการทำธุรกิจ ก็จบไปแล้วนะครับกับพื้นฐานโดยรวมนะครับในเรื่องของการโพสต์ Facebook Group นะครับตรงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองหัดไปลองทำกันดูได้นะครับการโพสต์หรือการลงโฆษณาตาม Facebook Group ที่เขาอนุญาตให้เราสามารถโพสต์ประกาศได้ นะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งบทเรียนดีๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วคอยมาดูว่าเดี๋ยวในวิดีโอถัดไปหรือบทเรียนหน้าเนี่ยผมจะมาสอนหรือพูดถึงเรื่องของการทำการตลาดบน Facebook เนี่ยในช่องทางไหน แล้วจะเราจะมาเริ่มสาธิตกันนะครับในเรื่องของการลงสนามจริงกันเนี่ยตั้งแต่วิดีโอหน้าเป็นต้นไปสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ